เดี๋ยวมาเก็บค่ามัดไฟก่อนนะครับ ว่าไฟที่ขึ้นมาไฟแสงสว่างเส้นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองกับกาวนะครับ ตอนนี้เดินเบา9 โวลต์ เดี๋ยวผมจะลองเร่งดู เร่งสุดอยู่ประมาณ 60 นะครับ จะมาเป็นไฟชาร์จสีขาวนะครับ ตัวนี้คอยแสงสว่างนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ ไฟชาร์จสีขาวอยู่ประมาณ 80 กว่านะครับ ส่วนไฟ แสงสว่างสีเหลืองอยู่ประมาณ 60 กว่านะครับ